กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวตัวละครในส่วนของฝั่งเซิร์ฟ Japan กันบ้างนะครับนั่นคือตัวของน้อง REJO นั่นเองครับ โดย REJO ครับผมจะเข้ามาในฐานะตู้กาชาตู้ทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ limited นะ ดังนั้นเราจึงสามารถเปิดหาน้อง REJO ได้ครับผมถึงแม้จะหมดในช่วงของ pick up ตู้กาชาไปแล้วก็ตามนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนครับผมสนใจมากครับผมในเรื่องของ skill ครับผมนะที่ ค่อนข้างจะพิเศษนะครับผมนะเพราะว่า REJO ก็เป็น skill แบบใหม่ที่เข้ามานะครับบวกกับL2D ครับใช่ครับผมเนื่องจากน้อง REJO ครับผมมีไฟเสน่ห์ครับผมนะถึง 2 จุดด้วยกันนะครับผมนะก็เลยทำให้หลายๆคนครับผมค่อนข้างจะชอบน้องแกมากครับผมนะเป็นตัวละครที่สวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีเสน่ห์แรงมากเสน่ห์ดึงดูดขนาดนี้นะครับผมนะน้องแกสามารถเอาไปใช้กับคอนเทนต์อะไรได้บ้างและก็มีรูปแบบการจัดทีมยังไงนะครับว่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับ โดยอย่างแรกนะครับผมนะก็มาพูดในส่วนของพื้นฐานกันก่อนเลยนะตัวของ REJO ครับผมนะจะเข้ามาในฐานะตัวละคร striker นะครับผมนะตำแหน่ง support ครับผมแนวกลางนะครับผมกระสุนฟ้าเกาะเหลืองนะครับผมนะในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเขียวครับในอาคารสีเหลืองครับโดยจุดที่น่าสนใจครับผมของตัวของน้อง REJO นะก็น่าจะเป็นในเรื่องของ EX skill ครับผมที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับผมแล้วก็ skill รองครับผมที่ถือว่า support ได้ดีมากๆนะเดี๋ยวผมขอ up เป็นเลเวลสูงสุดก่อนเลย โดย EX skill ครับผมนะก็คือจะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ตัว 116% นะครับผมนะและถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นครับผมนะมีสถานะนะครับผมนะหนาวสั่นหรือพิษอยู่ด้วยครับผมนะก็จะสร้างเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีก15วินะครับผมนะซึ่งเอฟเฟกต์ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องไปดูผลครับผมว่าติดสถานะอะไรนะครับผมนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ผลตรงส่วนนี้จะแตกต่างกันไปถ้าเป็นสถานะหนาวสั่นนะครับผมนะก็จะโดน damage เพิ่มเติมอีกครับผม 31.8% นะครับผมนะและถ้าเกิดเป็นสถานะพิษนะครับผมก็จะโดน damage เบิ้ลเหมือนกันครับผมนะทุกๆ2วิ 53% นะครับผมนะทั้งหมด 6 ครั้งนะครับผมนะก็เอาง่ายเลยครับผมนะ skill ของ REJO เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตามปกตินะครับผมนะและฝ่ายตรงข้ามครับผมไม่มีสถานะ พิษนะครับผมหรือหนาวสั่นอยู่เด็กก็จะได้แค่นี้เองครับผมนะก็จะได้แค่นี้เองจบเลยก็คือ 116% และก็จบแค่นั้นเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับผมนะเราควรจะต้องนะครับผมเล่นคู่กับตัวละครครับผมที่มีสถานะหนาวสั่นหรือพิษครับผมเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ที่สมบูรณ์นะครับนะ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับผม skill พื้นฐานครับทุกๆ30วิจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตี 45% ส่งผลนาน 20 วิครับ skill ติดตัวครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตี 26.6% และต่อมานะครับผมนะก็คือ skill รองครับหลังจากใช้ EX skill ไปเรียบร้อยแล้วตัวของ REJO ครับผมจะได้ฟื้นฟูค่า cost ครับผม 1,861 แต้มนะครับผมนะส่งผลนาน 5 วิครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้และทำ damage ด้วยแล้วก็ค่า cost เราก็ไวขึ้นปกติด้วยเนี่ย skill ของ REJO ก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะตัวละครครับผมนะที่มีสถานะนะครับผมในส่วนของพิษนะครับผมแล้วก็ดาวสัตว์อย่างนี้ถือว่าโอเคเลย ดังนั้นถ้าเกิดจะอัพ skill ของ REJO ครับผมจุดเด่นก็คงมีพ้นในเรื่องของ EX skill ครับผมกับ skill รองที่เราควรจะอัพก่อนใครเพื่อนนะ ซึ่งตัวของ REJO ครับผมจะใช้ไวดิลนะครับผมนะกับ ไข่ดำกันละกันนะครับนะ โอเคนะครับผมมาดูในส่วนของการอัพปืนกันดีกว่านะครับผมการอัพปืนนะครับผมถ้าเกิดปลดขึ้นปืน2ครับน้อง REJO จะได้ค่าพลังโจมตีที่สูงขึ้นนะครับและถ้าเกิดปลดขึ้นปืน3ก็จะได้ในเรื่องของความชำนาญพื้นที่นะครับผมนะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของการจัดทีมหรือคอนเทนต์นะครับนะเนื่องจากว่าน้อง REJO เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เล่นในเรื่องของสถานะพิษนะครับผมนะกับสถานะหนาวสั่นเป็นหลักครับผมดังนั้นเราก็ต้องพูดในส่วนของตัวละครที่มีสถานะนี้กันก่อนเลยนะขอเริ่มจากตัวละครครับผมที่มีสถานะพิษกันก่อนนะถ้าสถานะพิษนะครับผมก็จะเป็นตัวแรกก็น่าจะเป็นตัวของน้องซายะครับผมร่างแรกเลยนะครับผมนะเพราะว่าซายะร่างแรกเนี่ยก็จะมีสถานะพิษนะครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานอยู่นะครับนะส่วน skill EX ครับผมไม่มีนะ EX คือเป็นแค่ damage ต่อเนื่องเฉยๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นฐานนี่คือจะเป็นไข้ศัตรูติดสถานะพิษทันทีนะครับผมซึ่งถือว่าก็โอเคอยู่นะ แต่เป็น damage แดงสิฟ้ากับแดงก็ ก็พอเล่นได้อาจจะเป็นบางกรณีก็แล้วกันนะครับ สายะนะครับต่อไปครับผมอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวของจูรินะครับผมนะจูริก็จะเป็นผ้าแผ่นจังติดสถานะพิษเช่นเดียวกันนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวของดอมมิโดรินะครับผมนะโดยไม่ใช่ร่างนี้นะครับผมนะ <laughs> เขียวเหมือนกันมิโดริร่างปกตินะครับผมนะแต่ก็ต้องมีตัวของโมอิครับผมอยู่ด้วยนะมิโดริเราถึงจะทำให้ติดสถานะพิษด้วยนะครับในส่วนของ EX skill นะครับผมนะคือต้องมีโมอิในปาร์ตี้และเราโจมตีแล้วมันจะติดสถานะพิษเพิ่มเติม ต่อไปนะครับผมนะก็คือตัวของน้องซายะครับผมซายะชุดลำลองนะครับผมนะโดยซายะชุดลำลองครับผมนะเราจะสามารถให้สถานะติดพิษได้นะครับก็คือเราต้องให้มีของรักครับผมนะเป็นของรักระดับ tier 2ครับเพราะว่าจะทำการติดสถานะพิษตรงส่วนนี้เพิ่มเติมด้วยนะถ้าเกิดเราไม่มีของรักเนี่ยมันก็ได้แค่ damage ธรรมดานะครับดังนั้นถ้าเกิดจะใช้ซายะชุดลำลองต้องหาในส่วนของของรัก tier 2ติดมาด้วยครับ และก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คือตัวละครตัวใหม่นะครับผมนะก็คือตัวของน้องมารินะนะครับผมกี่เผานะครับนะโดยตัวของมารินะเนี่ยจะมี2 skill เลยก็คือ EX skill นะครับผมนะที่ติดสถานะพิษนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือ skill พื้นฐานครับผมที่ติดสถานะพิษเหมือนกันนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับประมาณว่าให้ REJO เล่นคู่กับมารีนะเนี่ยน่าจะถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะว่ามารีนะเนี่ยก็จะมี skill ครับผมโจมตีพิษรุนแรงด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ต้องเบิ้ลพิษเยอะๆแหละ ถือว่าโอเคอยู่แล้ว อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของสั่งสีเหลืองนะครับนะซึ่งก็อาจจะไม่เข้ากับตัวของ REJO แบบเต็มที่สักเท่าไหร่เพราะว่า REJO ก็เป็นตัวละครกระสุนฟ้านะครับผมนะเอามาเล่นคู่กับมารีนานี่พุ่งตรงว่าเข้ากันยากพอสมควร แต่ถ้าเกิดเล่นคู่กับพวกกระสุนฟ้าด้วยกันรับประกันข่าวนี้เข้าง่ายแน่นอนครับโดยตัวละครครับผมที่มีสถานะหนาวสั่นนะครับผมมีใครบ้างนะครับผมนะปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมนะซึ่งแต่ละตัวก็โอ้โหขอบอกเลยครับทรงคุณค่าทั้งนั้นนะครับผมวิ่งเป็น limited ทุกตัวนะครับนะอย่างแรกครับผมอาซุสะนะครับผมนะอาซุสะซัมเมอร์นะซึ่งผมก็ไม่มีติด ID นะครับนะโดยอาซุสะซัมเมอร์นะครับผมนะจะมีสถานะ skill หนาวสั่นครับผมนะในส่วนของโบอี skill ค่า cost 5นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีกระสุนฟ้าและก็ลดค่าป้องกันด้วยนะครับนะ ต่อไปครับผมตัวที่2ครับผมก็คืออิริซัมเมอร์ตูก็ไม่มีเหมือนกันนะครับนะอิริซัมเมอร์ครับผมนะจะมี skill พื้นฐานนะครับผมนะกับ skill รองนะครับผมนะที่เป็นสถานะหนาวสั่นทั้งคู่นะครับนะ ต่อไปนะครับผมนะจีเซซัมเมอร์ครับจีเซซัมเมอร์นี่จะมีนะครับผมนะ skill รองนะครับผมนะ ต้องบอกว่าสิว่าเป็นอี skill มากกว่าเพราะว่า skill หนาวสั่นเนี่ยจะใช้งานได้ก็คือหลังจากที่ ไอ้นี่หลังจากใช้อี skill ครับผมจะติดสถานะหนาวสั่นนะครับผมเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมในที่สุดก็มีกับเขาสักทีก็คือตัวของซาโอรินะครับนะ ซาโอรินี่ก็ต้องเป็นซาโอริร่างซัมเมอร์เท่านั้นด้วยนะครับนะโดยซาโอริซัมเมอร์ครับผมหลักๆก็จะมี skill หนาวสั่นนะในส่วนของ อี skill นะครับผมนะ ก็ทำให้ skill ของซาโอรินี่ก็เพิ่มเติมนะในส่วนนี้แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้โจมตีและมีสถานะหนาวสั่นก็จะตีแรงขึ้นนะครับนะก็ประมาณนี้โดยเฉพาะซาโอริเนี่ยน่าจะใช้งานครับผมคู่กับตัวของ REJO ได้ดีมากเพราะว่าเป็นกระสุนฟ้าเกาะเหลืองประเภทเดียวกันดังนั้นถ้าเกิดอะไรที่ซาโอริลงได้ REJO ก็ลงได้แน่นอนสบายๆเลยก็น่าจะเอามาเล่นคู่กับตัวของซาโอริดูดีที่สุดละ มาพูดในส่วนของตัว raid boss กันสักนิดนะครับผมนะ raid boss นะครับผมนะตัวของ REJO ครับผมสามารถเล่นคู่กับใครได้บ้าง ฮะแป๊บหนึ่ง L2D ขอดูก่อน <laughs> L2D สวยมากครับ REJO นะครับผมนะ อ่ะในส่วนของ raid boss ครับผมนะต้องบอกเลยว่าเนื่องจากว่า REJO เป็นตัวละครถนัดกลางแจ้งนะครับผมนะก็เลยทำให้ raid boss ที่ตอนนี้ REJO ลงแล้วคุ้มค่ามากที่สุดครับผมก็น่าจะเป็นตัวของก๊อตนะครับผมนะเพราะว่าก๊อตก็เป็นตัวละครที่โผล่มาในกลางแจ้งและก็เป็นตัวละครเกราะฟ้านะครับผมนะโจมตีกระสุนแดงครับก็เลยทำให้ตัวของซาอุรินะครับผมหรือตัวของ REJO ก็ลงได้ทั้งคู่ไม่ส่งกระทบอะไรเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องจากว่าผมดูลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะมีตัวละครตัวอื่นครับผมที่ลงแล้วคุ้มค่ามากกว่านะก็คงต้องรอดูต่อไปนะครับนะในส่วนของคอนเทนต์ raid boss อนาคตครับผมอาจจะมี raid boss ที่โดน damage ประเภทสาย DoT นะครับผมมาก็ได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเลยก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะ ไปต่อไปไปลองทดลองใช้ลุยกันเลยดีกว่านะครับ
ドンドン。先生の接続プロセスを確認。
โอเคนะเดี๋ยวผมจะรอนะครับผมนะชั้น24นะครับ ตัวละครที่ใช้ครับผมนะผมจะใช้แค่4ตัวนะเพื่อจะได้ในส่วนของการดูเล่นค่าคอร์สด้วยนะก็จะมีตัวของ REJO นะครับผมนะแล้วก็ตัวอย่างโอชิโนะนะครับผมอิซึนะนะครับผมพวกนี้ทั่วไปนะก็มีซายะติดมาด้วยนะ โอเคนะครับผม skill นะครับผมเซตช่วงต้นก็ประมาณนี้กันแล้วกัน ไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมเราจะใช้ตัวของ REJO แปะไปก่อนนะ ไปเลยครับผมนะ REJO เตะไปเลยครับ
はっや回収一色。
เห็นไหมครับผมมีเพิ่มเติมไปแล้วนะแต่ก็แค่นี้นะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีหนาวสั่นหรือพิษออกมาเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะไม่ทำงานนะครับนะส่วนค่าคอร์สครับผมก็ถือว่าเร่งได้เยอะเลยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยนะ เราต้องรอให้ skill ติดพิษมากขึ้นกว่าเดิมก่อนนะครับนะลุงโฮ buff ไปก่อนนะครับ
なんだし。
ตอนนี้นะครับผมนะบอสติดสถานะพิษแล้วนะถ้าเรา REJO เตะไปทีนึงครับนะ
一撃必殺。
ก็พุ่งขึ้นมานิดนึงนะตัวส่วนนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ฮิวหน่อยนะครับ
よいしょ。補給品が届きましたよ。
อิซินะโดดเตะหน่อยนะ
イズナ流忍法。忍法
ติดป่าพิษแล้วนะครับผม REJO เตะอีกรอบหนึ่งนะ
レイ一点必中。
คือถ้าเกิดเราเล่นทั้งหนาวสั่นแล้วก็เล่นทั้ง พิษด้วยเนี่ยก็ดีนะแต่ว่าตอนนี้สถานะพิษอ่ะของสีฟ้ามันยังไม่มีเลยครับนะ ถ้าเกิดสีฟ้ามีสถานะพิษด้วยนะครับผมนะโอ้โหคราวนี้คุ้มค่าเลยเพราะว่าสีฟ้าหนาวสั่นเยอะมากนะครับนะ
せっかくなんだし。
なんだかいい感じ。アスナ、行くよー。うん、いいねいいね。いや、
เตะรัวๆเลย
回収一色。
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับแต่ให้ดูแค่นี้แหละ โดยส่วนตัวก็แปลว่าตัวของน้อง REJO ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคอนเทนต์ที่เป็นขาประจำนะครับผมให้เรื่องของการใช้งานนะคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในส่วนของ REJO เนี่ยจะมีบอสตัวไหนที่เกี่ยวกับสถานะประเภทความเสียหายต่อเนื่องออกมานะถ้าเกิดมีบอสประเภทไหนที่เน้นเรื่องของความเสียหายต่อเนื่อง REJO ก็น่าจะมีคอนเทนต์ให้เราใช้งานได้นะครับ ก่อนจากกันครับผมนะก็ขอฝากครับผมในส่วนของ L2D อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมและเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรบ้างก็สามารถชี้แจงเพิ่มเติมมาได้เลยครับวันนี้ผมพอสเคสขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ